สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วที่ไร่วิบูลย์เพ็งนะครับ ก็ มาแบ่งปัน ประสบการณ์ แบ่งปัน สิ่งที่ ที่เราได้สัมผัสมาด้วย ด้วยมือด้วยประสบการณ์หลายสิบปีจากการที่ เราปลูกไม้ป่าไม้ยืนต้นนะครับ ว่า มันดียังไงนะครับ วันนี้ใครที่ นะมีความตั้งใจหรือสนใจจะทำตรงนี้นะครับ มันมี เอ่อเรื่องที่จะต้องเอ่อ รู้บางสิ่งบางอย่างนะครับ การที่เราจะทำแบบนี้ได้นะ จะต้องใช้เวลา นะครับ ต้องใช้ความพยายามนะครับ แล้วก็ต้องมีใจรักด้วยนะ ต้องมีใจรักนะครับ ถามว่า เรารักอะไร เรา ต้องการอะไร เราต้องตอบคำถามตัวเราให้ได้ก่อนว่าเราต้องการอะไรนะ ถ้าเรานะตอบคำถาม เป้าหมายที่เราต้องการนะฮะ ไม่ไม่ ชัดเจนหรือไม่ถูกนะครับ เรามาทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับ บางคนนะอาจจะมีที่ดินสักแปลงหนึ่ง หรือมี พื้นที่นะครับของตัวเองแล้วอยากจะทำอะไรนะ โดยที่นะเราอาจจะไม่นะครับไม่มี เป้าหมายที่เราต้องการอย่างชัดเจนนะนะครับ เราทำตามผู้คนหรือทำตามคนอื่น ที่เขานำเสนอในช่องโซเชียลใน YouTube อะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ท่านก็ได้นะครับ อย่างที่ส่วนของผมเองเป้าหมายของผมคือผมอยากได้เรียกว่า ความมั่นคงครับ ความมั่นคงในระยะยาว ไม่อยากให้ เรียกว่าต้องมาเริ่มต้นทำเรื่องใหม่ๆนะครับ ทำเรื่องใหม่ๆหรือมาเริ่มต้นใหม่ครับลองผิดลองถูก ผมมองว่าชีวิตคนเราเนี่ยมัน มันยาวนะเออมันมันไม่ยาวนานนะครับ ชีวิตบางทีครับมันผ่านไปเร็วมากนะเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรที่ที่ต้องกลับมาเริ่มต้นนะมาเริ่มต้นเริ่มใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับอาอาจจะเหมือนคนอื่นที่เขาทำกันนะนะผมก็ มองดูว่ามัน เป็นการเริ่มต้นนะครับแต่ในส่วนของที่เราทำเนี่ยนะครับมันไม่ได้เริ่มต้นใหม่นะครับเรามีแต่การที่เราจะต้องทำต่อยอดไปเรื่อยๆ ตรงนี้ผมได้นะค่อยๆทำด้วยมือนะค่อยๆปลูกนะฮะด้วยใจนะครับแล้วก็ปลูกสร้างเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีเท่าที่ทำได้ไม่ได้ใช้การเร่งรีบนะครับ ไม่ได้ใช้การเร่งรีบทำนะครับแต่เราเอาเวลาที่เรานะครับแบ่งเวลามาได้มาทำนะครับโดยเรามีงานประจำด้วยครับเมื่อสิบเจ็ด สิบแปดปีที่แล้วนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นต้นไม้นะครับหลายคนนะที่ มองเห็นตรงนี้อาจจะนะฮะมองแค่เห็นผลลัพธ์ว่าเฮ้ยมันมันโตเฮ้ยอยากปลูกนะนะครับ แต่เราต้องเข้าใจว่ามันใช้เวลานะฮะเรารีบ เขาเรียกว่าอะไรครับอยากได้ผลลัพธ์เลยไม่ได้ครับสิ่งเหล่านี้มันต้องสร้างด้วยการที่เราต้อง คิดได้แล้วทำเลยนะครับถ้าอยากปลูกต้นไม้นะครับพี่กบเคยพูดไว้นะครับว่า คิดได้แล้วทำเลยนะครับคิดได้แล้วทำเลยปลูกเลยครับ แต่สิ่งที่เราจะทำก็ต้องตอบคำถามตัวเองว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ตามภาพนี้ครับท่านรับได้ไหมนะครับ ท่านด่วนไหมในการที่จะหาเงินที่จะสร้างรายได้จากจากที่ดินของท่านนะครับถ้าท่านด่วนนะครับ ผมแนะนำว่าศาสตร์หรือทฤษฎีของ แนวเศรษฐกิจพอเพียงนั้นนะครับ เป็นศาสตร์ที่จริงๆแล้วมันทำให้เราได้นะฮะ เงิน นะครับ ด่วนได้นะครับแล้วก็สิ่งที่เราต้องการนะครับนอกจากเงินแล้วเราต้องการอะไรครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนในชีวิตต้องการสุขภาพนะครับต้องการสุขภาพที่ดีนะต้องการอากาศที่บริสุทธิ์ต้องการอยู่ในเรียกว่าพื้นที่แล้วได้มีเวลาสร้างสรรค์นะครับสิ่งที่เรามีเราสร้างไปเรื่อยๆครับ นั่นคือสิ่งที่ต้องการข้อที่สองคือสุขภาพใช่ไหมครับข้อที่สามนะต้องการอะไรครับ ต้องการเวลาผมเชื่อว่าทุกคนต้องการเวลามากนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย มีปัญหาที่อย่างหนึ่งก็คือไม่มีเวลาเป็นของตัวเองนะไม่มีเวลาเป็นของตัวเองไม่มีเวลาที่จะทำอะไรเลยเพราะเวลาส่วนใหญ่ไปฮะทำงานครับ หาเงินครับบางคนกังวลเรื่องงานเรื่องเงินนะมีเขาเรียกว่ามีฝันบางเรื่องเช่นฝันอยากร่ำรวยฝันอยากมีเงินนะฝันอยากมีชีวิตที่ดี แต่ว่าความฝันเหล่านั้นครับต้องรีบนะ ต้องรีบหาเป็นตัวเงินอย่างเดียวนะครับแล้วก็อยู่ในสภาพแวดล้อมหรือใน บรรยากาศต่างๆที่มันมันเอื้อต่อการเขาเรียกว่าฮะไม่สามารถต่อยอดเรื่องอื่นเลยนะวันๆอยู่ได้เพราะเงินนะคนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ได้เพราะเงินนะครับคือเอาเงินเป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นต้องหาเงินเป็นหลักเลยนะวันๆนะคือตื่นเช้ามาต้องออกไปทำงานนะครับออกไปทำงานเพื่อหาเงิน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 เสร็จแล้วก็กลับมานอนนอนแล้วตื่นเช้ามาไปหาเงิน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 เสร็จแล้วก็กลับมานอนนอนแล้วหาเงินหาเงินแบบนี้ซึ่งนั่นคือ อาอาจจะ ทำให้เขาไม่มีเวลาไม่มีเวลาที่จะสร้างสรรค์สิ่งอื่นๆที่อยากจะทำตามจินตนาการ ผมเองนะฮะผมพยายามปรับสมดุลสามอย่างนี้ไม่ว่าหาเงินไม่ว่าจะหาเวลาไม่ว่าจะเรื่องของสุขภาพสามอย่างนี้จะต้อง สมดุลกันในส่วนของผมผมมองว่าผมมีชีวิตอยากจะมีชีวิตที่สมดุลครับอ่านั่นคือความสุขนั่นเองครับถ้าเรามีความสมดุลของสามอย่างเนี้ยผมมองว่ามันจะมีความสุขมากๆอย่างส่วนตัวเนี่ยปัจจุบันนี้ได้ทำเรื่องเหล่านี้ไว้นะครับ ผมไม่ได้ติด เรื่องเงินนะครับไม่ได้ติดเรื่องเวลาไม่ได้ติด ปัญหาเรื่องสุขภาพครับทุกวันนี้ทั้งเงินทั้งเวลาทั้งสุขภาพ มันมันสมดุลกันเงินไม่ได้มีเยอะเลยนะครับ ในส่วนตัวของของเราเนี่ยไม่ได้มีเงินเยอะเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะอะไรในแต่ละวันนะครับพอเราปรับตัวเองมาอยู่ตรงนี้ทำให้เราใช้เงินน้อยลงครับ แล้วก็เรื่องเวลาเรามีเวลามากขึ้นครับ มีเวลาที่จะจัดสรรสิ่งต่างๆในพื้นที่ตรงนี้ได้มากขึ้นครับแล้วทำต่อยอดอย่างเดียวตอนนี้เราเอาเวลาว่างๆเนี่ยมาปลูกต้นไม้เพิ่มนะฮะแล้วก็ทำไปนะฮะไม่รีบเร่งนะฮะไม่หักโหมนะครับส่วนมีเวลาเหลือๆเราก็มาทำกิจกรรมอย่างอื่นอันนี้ก็คือเป็นรายได้เป็นช่องทางการสร้างรายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งนะฮะคือการสร้างนะครับ การเกษตรนะฮะแบบหนึ่งที่สามารถ จำหน่ายในทางโลกออนไลน์ได้นี่คือผักหวานบ้านนะครับ ผักหวานบ้านเป็นต้นพันธุ์นะครับเราก็ชำไว้เพื่อสร้างรายได้เลี้ยงชีพนะครับ เงินที่ได้จากการ ทำกิจกรรมนี้มันก็พอนะเลี้ยงชีพเราได้นะครับโดยที่เราก็ทำ โดยไม่ต้องใช้แรงงานคนอื่นนะครับไม่ต้องจ้างใครนะฮะไม่มีการจำเป็นต้องจ้างใครเลยนะครับเราทำเองทำได้ในครอบครัวค่อยๆทำส่วนการตลาดเราไม่มีพ่อค้าคนกลางนะครับเราใช้นะครับตัวเรานะครับทำการตลาดผ่านโลกออนไลน์นะครับโลกออนไลน์จึงจำเป็นสำหรับ คนที่อยากใช้ชีวิตแบบนี้นะครับมาทำแบบนี้มาอยู่แบบนี้ถ้าคุณไม่รู้จักนะครับเรียนรู้เรื่องการตลาดออนไลน์นะอาจจะมีปัญหาแน่นอนครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทำตรงนี้คุณต้องเรียนรู้นะพัฒนาการเรื่องการใช้สื่อออนไลน์อย่างมากขึ้นนะยิ่งพัฒนามากเท่าไหร่นะครับคุณจะเป็นพ่อค้าคนกลางเองได้โดย นะโดยไม่ต้องเอาสินค้าหรือกังวลเลยกับสิ่งที่คุณทำอยู่ตรงนี้ว่าจะขายที่ไหนอันนี้นะเราจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ กิ่งพันธุ์หรือต้นพันธุ์ผักหวานบ้านเนี่ยนะครับเราจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะ ก็เป็นการใช้เวลานะครับ วันหนึ่งเราเสียเวลากับตรงนี้วันละประมาณสองชั่วโมงอย่างมากนะฮะอย่างมากก็ประมาณสองชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะนะครับได้เวลาส่วนที่เหลือนะครับโอ้โหมากมายเหลือเกินเอาเวลาที่เหลือไปทำอะไรครับเอาเวลาที่เหลือไปเรียนรู้นะการสร้างธุรกิจเพิ่มอีกหลายช่องทาง ก็เป็นธุรกิจทางออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะครับ พอเรามีเวลามากขึ้น เรามีทักษะเรื่องออนไลน์มากขึ้น เราก็เอาเวลาที่เหลือนะครับ ไปสร้างธุรกิจผ่านออนไลน์นะครับ นั่นคือสิ่งที่เราได้เวลานะครับ แล้วก็เอาเวลาที่เหลือไปทำอะไรอีกครับ ไปออกกำลังกายครับ เอาเวลาที่เหลือไปออกกำลังกายนะครับ ออกไปวิ่งออกนะหรือทำงานในกิจการต่างๆในไร่นะครับ เราก็สามารถที่จะได้ ออกกำลังกายไปในตัวพร้อมๆกันนะ บางทีหิ้วน้ำรดต้นไม้เนี่ยแบบนี้นะครับ เราก็เอา นะ มีเวลาของเราเนี่ยมาออกกำลังกายนะครับ วิ่งบ้างเดินบ้างในพื้นที่เนี้ยเราทำได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือนะสิ่งที่เราทำมีหลายๆอย่างหลากหลายเนี่ยนะครับ มันก็เติบโตไปเรื่อยๆครับ มันเติบโตไปเรื่อยๆ เติบโตเรื่อยๆเลยครับ เราไม่ต้องเริ่มต้นใหม่นะครับ บางจุดอาจจะมีต้นไม้ยังไม่เต็ม เราก็เก็บพื้นที่ไว้นะฮะว่างๆไว้บ้างเผื่อใช้สอยในอนาคตนะครับ เราก็คงไม่ได้ปลูกทั้งแปลงนะครับ ตรงนี้ปลูกยังไงก็ได้คิดยังไงทำไปนะฮะไม่ได้คิดว่าจะต้องมีหลักการอะไรมากนะไม่ต้องคิดหลักการอะไรมากเลยครับ ขอให้แบ่งพื้นที่นะฮะให้เหมาะสมนะครับ แหล่งน้ำให้มีนะจัดสรรเรื่องแหล่งน้ำให้ได้นะแล้วก็แบ่งพื้นที่ไว้สำหรับการที่เรา จะปลูกพืชอย่างอื่นไว้เลี้ยงชีพนะครับ สิ่งที่ได้อย่างเช่นตรงนี้ครับ มันมีร่มเงาเนาะเราก็มาเพาะพันธุ์นะเพาะพันธุ์ไม้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นผลพลอยได้ แล้วเราก็จับให้เกิดประโยชน์นะครับ มองให้เห็นแล้วเอามาจับให้เกิดประโยชน์ว่าเรามีร่มเงานะ เราก็ไม่ต้องใช้แสลมนะ ไม่ต้องใช้โรงเพาะชำอะไรนะครับ มันทำงานก็ไม่ร้อนด้วยนะทำงานอย่างมีความสบายนะ เพราะมันไม่ร้อน มันมีร่มเงาตลอดเวลา ไม่ต้องตากแดดนะ เหมือนเกษตรกรทั่วไป นี่คือในเรื่องของ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสมดุลที่พูดถึงนะครับ เงิน อยู่แบบนี้ ใช้เงินไม่เยอะครับ เกษตรกรถ้า เป็นแบบนี้ทุกคนไม่มีหนี้ ถ้าไม่มีหนี้นะครับ โอ้โห เงินก็ไม่ได้ใช้เยอะเลยต่อวันนะครับ เมื่อใช้เงินไม่เยอะต่อวัน มันก็ไม่เป็นหนี้ เมื่อไม่เป็นหนี้มันก็ไม่เครียดนะฮะ คนเราถ้าไม่มีหนี้สินสักอย่างเนี่ย ก็ไม่ต้องวิ่งหาเงินนะครับ แล้วมีเวลามากขึ้นก็เอาเวลามา จัดการเรื่องอื่นได้นะครับ มาเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยี เรื่องรู้ เรียนรู้เรื่องออนไลน์ เรียนรู้เรื่อง แนวคิด เรียนรู้จากโค้ชต่างๆ ในโลกออนไลน์มีเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็สามารถที่จะนะครับพัฒนาตัวเองความคิดตัวเองนะสำคัญมากๆเลยการเรียนรู้นะครับ คนเรานะถ้ายังมีชีวิตอยู่ การเรียนรู้ต้องควบคู่กับตัวเราตลอดเวลา คนเราเรียนรู้ไม่มีวันจบนะครับ ชีวิตของคนเราไม่มีการแก่เกินเรียนนะครับ การเรียนรู้ได้ทุกวันนี้โลกออนไลน์มันเรียนรู้ได้หมดเลยนะครับ สุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญ วันนี้มีเงินมีเวลามากแต่สุขภาพแย่นะครับ สุขภาพของเรานะครับไม่ได้ดูแลเลยนะครับ นอนไม่สมบูรณ์นะ นอนหลับไม่ เต็มที่นะพักผ่อนน้อยนะครับ เดินทางนะฮะ ในท้องถนนอะไรต่างๆ ตลอดเวลานะมีโอกาสนะเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาบางอาชีพบางงานเนี่ยมันเสี่ยงมากๆเลย นั่นแหละคือสิ่งที่มันเป็น สิ่งที่มัน เอ่อ เป็นหลายๆอย่างที่เราไม่ชอบนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะมันอยู่กับที่ไม่ได้ อยู่ที่บ้านไม่ได้นะเพราะว่าสิ่งแบบนั้นมันทำให้เราต้องเดินทางต้องทำให้เรานะครับ อาจจะพักผ่อนน้อย แล้วก็สุดท้ายสุขภาพเราก็แย่นะครับ ดูแลสุขภาพน้อยลงการกินก็รีบด่วนนะครับ บางทีสังสรรค์มากเกินไปอยู่ในสังคมที่อยู่ในวงการที่ต้องสังสรรค์นะฮะ มันดูดีนะครับ การกินนะครับ แต่ว่าการกินคือปัญหาของสุขภาพเหมือนกันนะครับ คุณกินอย่างไรคุณก็จะได้อย่างนั้นนะฮะ กินแบบว่ากินเกินนะครับ ปัญหาเรื่องสุขภาพก็เกินนะครับ กินน้อยนะฮะปัญหาของสุขภาพก็ขาดนะฮะดังนั้นสิ่งที่มันเกี่ยวข้องนะคือความสมดุลนะครับ ถ้าหากว่าเรามีความสมดุลในการ ใช้นะฮะชีวิตนะครับ ผมเองนะฮะเดิมเนี่ยเคยอยู่ในบรรยากาศที่มีปัญหาทั้งสามอย่างเลย แต่พอปรับตัวเองมาอยู่แบบนี้นะครับ เรามีเวลามากขึ้นครับ เราเกิดรายได้นะครับ ต่อเนื่องครับ รายได้จากออนไลน์นะครับ จากการค้าขายออนไลน์นะครับ จากผู้คนทำธุรกิจผ่านระบบออนไลน์นะครับ เราเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีทางออนไลน์มากขึ้นนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมีชีวิตที่อยู่ในเมืองอยู่ในเรียกว่าอะไรครับ แหล่งความเจริญอะไรเลยครับยังอยู่นะในพื้นที่ในป่าที่เราปลูกเองแบบนี้เล็กๆเนี่ยนะครับ เอ่อทำให้เรามี สำคัญก็คือความเป็นส่วนตัวมากๆครับ ไม่รีบเร่งครับ ชีวิตมันกับเรียกว่า คือเขาเรียกว่า slowly อะครับ คือเป็นชีวิตที่ ช้าๆ ไม่ต้องรีบเร่งเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ผมก็ไม่ต้องรีบเร่งอะไรเลยนะครับ ไม่มีความจำเป็นต้องรีบเร่งเช้ามาต้องรีบตื่นอะไรไม่มีนะ ตื่นมาตอนเช้าๆเราคุยกับเพื่อนๆในออนไลน์นะฮะ เพื่อนๆเราก็มีแต่เพื่อนๆที่เรานะคัดเพื่อนคัดกรองผู้คนนะเข้ามา คบกันนะครับในโลกออนไลน์มันก็สามารถที่จะมีเพื่อนได้นะครับ ก็ใช้ชีวิตอยู่บนโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะกับกลุ่มเพื่อนที่มีความคิดเหมือนกันนะครับ ชอบสิ่งเรื่องเดียวกันนะครับเออนะครับเพื่อนๆก็โอ้ดีๆมากๆเลยแต่ละคนให้ข้อคิดดีๆนะครับ อันนี้สิ่งที่ผมผมมีความ ประทับใจนะอยากจะเล่าให้ฟังว่า สิ่งที่ทำเนี่ยมาถูกทางแล้วนะครับ โดยที่นะฮะ เกิดจากการที่เราคิดถูกนะครับ มีความรู้สึกว่าเราคิดถูกมากเลยที่เราอยู่อย่างนี้ครับ ที่เราใช้ชีวิตแบบนี้ครับ มีแต่วันนะฮะเรียกว่าสุขภาพเรานะ แก่ลงแก่ลงเรื่อยๆครับ แต่ว่าอายุเรามากขึ้นสิ่งที่เราสร้างนี้มันโตขึ้นเรื่อยๆครับ มันยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ ในส่วนของนะฮะ ความกังวลเรื่องนะจะต้องไปสู้รบปรบมือกับใครแทบจะไม่มีเลยนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับในการที่จะต้องไป เขาเรียกว่าอะไรฮะแข่งขันนะเพื่ออาจจะเป็นเรื่องหาเงินก็ตามนะคู่แข่งอะไรต่างๆนะครับหรือในเรื่องของการที่เรานะครับ ไม่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อนอะไรต่างๆนะครับตอนนี้นะครับได้ทำเต็มที่ได้ใช้ชีวิตตรงนี้นะฮะอย่างเต็มที่อยากจะทำอะไรอีกมากมายก็อยู่ในตรงนี้นะครับทำได้หมดทุกเรื่องแล้วโลกมันเปลี่ยนแล้วนะครับ เอ่อแล้วก็ไม่ได้ไปแข่งนะฮะไปแข่งกับใครเราแข่งกับตัวเองอย่างเดียวนะครับ แล้วก็สุขภาพนะสำคัญมากๆเลยนะครับ สุขภาพเป็นเรื่องที่ จำเป็นมากๆนะถ้าเราสุขภาพไม่ดีครับนะเราก็ โอกาสนะครับต่อไปในการสร้างนะครับมีความสุขเนี่ยก็ยากนะครับเพราะว่าอะไรฮะความสุขก็ต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับการท่องเที่ยวการเดินทางอะไรต่างๆถ้าสุขภาพไม่ดีไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ก็นะแบ่งปันนะครับไม่ได้ บอกว่าอาชีพอะไรหรือใครทำแบบไหนไม่ไม่ดีแต่ว่าอันนี้จะเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เราได้จากการที่เราทำแบบนี้มันสุดมีความสุขเลยอะครับสุดยอดของ ของสิ่งที่เรา ต้องการนะครับเราค้นพบแล้วครับเราบรรยากาศลมเย็นมากๆครับ ตอนนี้ลมเย็นนะครับโอ้โหบรรยากาศแบบ <sighs> สดชื่นนะฮะสดชื่นมากๆครับนะฮะสดชื่นมากๆครับ นี่ฮะสิ่งที่แบ่งปันในวันนี้ก็ เป็นชีวิตจริงๆนะของเราเองนะครับที่เราอยู่กับบรรยากาศ ที่เราสร้างขึ้นมากับมือครับนั่นคือความภาคภูมิใจครับ แล้วก็จะ โตไปเรื่อยๆครับไม่มีวันที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ครับที่นี่มีแต่วันเติบโตยิ่งยิ่งขึ้น บางครั้งการที่เรา มีความเรียกว่าฮะมีพื้นที่กว้างขวางนะฮะทำให้เรารู้สึกว่าไม่อึดอัดครับ นะฮะไม่อึดอัดเกี่ยวกับเรื่องการเป็นอยู่นะครับเราอยู่ด้วยความที่ว่า อยากเดินอยากออกกำลังกายอยากวิ่งนะครับไปตรงไหนยังไงในพื้นที่นะ ไม่มีมลภาวะเลยครับที่นี่อากาศบริสุทธิ์มากๆครับ ต้นไม้ก็โตขึ้นทุกวันนะครับ ต้นไม้เนี่ยปลูกนะครับปลูกต่อเนื่องมาตลอดนะครับ มีหลากหลายมากๆนะเรื่องต้นไม้เนี่ยนะครับ อันนี้ก็พยุงเนาะนี่ก็ต้นพยุงเนี่ยใบนะพยุงกำลังแตกใบอ่อนเลยครับ ต้นพยุงนะครับ เอ่อต้นไม้ป่าบางประเภทที่มันขึ้นเองนะฮะนี่ก็ขึ้นเองนะครับ อ่าแล้วก็ใบก็เป็นอันนี้ไม้อะไรไม่รู้แต่เราก็เก็บไว้นะครับ เอ่อแล้วก็ไม้ต้นฝางนะฮะต้นฝางก็มีนะครับ ต้น นะไม้อื่นๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไม้อะไรครับ อันนี้หมักเม่ามะเม่านะครับ อันนี้พยุงนะครับกำลังขึ้น อันนี้เป็นไม้ป่าที่มันขึ้นเองก็เก็บไว้ครับนะดอกไม้ ในพื้นที่ก็ปลูกเข้าไปนะครับ นี่ก็เป็นต้นฝางนะครับ ต้นฝางก็กำลังโตนะครับ มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ เราก็ปลูกนะครับ แล้วก็มีพวก มะพร้าวอะไรต่างๆ ก็ปลูกเพิ่มขึ้นนะครับ มะฟงมะเฟืองนะฮะนี่ครับมะเฟืองเราก็ปลูกเนี่ยมะเฟืองไว้กินลูกนะครับ มะเฟืองมีอยู่ต้นเดียวนะครับมะหาดนะครับ มีหลากหลายมากเลยนะครับ อินทนินกำลังแตกใบอ่อนเลยเนี่ยใบอ่อนของอินทนินนะครับ อ่านะฮะมี มะพร้าวนะครับปลูกไว้นะครับ มีชะองชะอมนะฮะมีต้น หมากเม่านะครับ มีต้น อะไรครับสะเดานะครับ นะสะเดานะครับ เพกงเพกานะครับ ต้น อะไรอีกนะฮะนั่นคือต้น โอ้โหเนี่ย นี่คืออะไรนี่คือลมเหรอ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า โอ้โหอันนี้มันหักเลยนะกิ่ง กิ่งอันนี้กิ่งของต้น หมากเม่าอันนี้มันหักนะครับ กิ่งหัก โอ้โหอันนี้ก็ไม่เป็นไรน่าจะโดนลมนะครับ เออ ก็ไม่เป็นไรนะฮะหมากเม่าขี้เหล็กนะครับ ก็มีหมดเลยนะ ขี้เหล็กนะ นี่ครับในพื้นที่นะฮะถึงแม้ว่าหน้านี้หน้าแล้งแต่เราไม่ต้องรดน้ำเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลามารดน้ำ เพราะว่าทุกอย่างในตรงนี้เป็นไม้ป่าเขาอยู่ได้นะครับ ไม้ยืนต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยเราปลูกให้มันอยู่ได้โดยที่เราไม่ต้องรดในช่วงหน้าแล้งครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ นี่ครับจะเป็นบรรยากาศนะครับในไร่ครับ เป็นบรรยากาศที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาเองนะครับ ผู้ชมครับโอ้นี่พยุงกำลังแตกใบอ่อนเลยนะครับ ต้นพยุงนะครับนี่ต้นพยุงกำลังแตกใบอ่อนนะครับ ต้นพยุงปลูกที่นี่เยอะนะปลูกเยอะอยู่นะครับ หลายสิบต้นนะครับนะฮะพยุง นะครับ ต้นไม้ไม้ป่านะครับ ไม้ยางนาไม้ไม้ไม้แดงนะครับ มะฮอกกานีสมอพิเภก อ่าอะไรต่างๆ ในนี้มีหมดเลยนะครับ เห็นตรงนี้รอบแดนเลยนะครับ ทั่วไปหมดเลยนะปลูกไปเรื่อยๆครับ ไม่มีหยุดนะไม่มีหยุดในการปลูกนะครับ อาจะเป็นป่าในอนาคตโตขึ้นเรื่อยๆนะก็อันนี้คือสิ่งที่ เราเราลงมือทำไปเรื่อยๆวันหนึ่งเราจะมีสวนป่าเป็นของตัวเองที่ นะครับ สร้างด้วยวันเดียวไม่ได้ครับ มันต้องใช้เวลานะครับ เพราะนั้นนะเราสร้างตั้งแต่วันนี้นะครับ สร้างมาแล้ว สิบเจ็ด สิบแปด ปีนะครับ ก็จะสร้างต่อไปเรื่อยๆครับ ทุกท่านครับ นะฮะ โอเคครับ เป็นการแบ่งปันนะครับ แนวความคิด ที่เราคิดแล้วก็เราทำนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ถูกใจนะฮะท่านใดๆนะแต่ว่าสำหรับคนที่ มองหาวิธีการในการ สร้างสิ่งต่างๆในพื้นที่นะให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็มีเวลาน้อยนะครับ ค่อยๆทำก็ใช้รูปแบบนะนี้ไปปรับใช้ได้นะครับ ถ้าหากว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันนะมีประโยชน์และมีความจำเป็น ได้ประโยชน์กับท่านบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยก็ต้องขอบคุณมากๆครับ วันนี้ขอยุติทำคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันนะฮะในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ